ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในเดือนนี้กล่าวถึงตบะ คือความเพียรอันเผาบาป ความเพียรคืออะไรคือสติคือปัญญา ที่จะมองเห็นความดีและความไม่ดีที่จะเกิดขึ้น และจง ยึดความดีอันนั้นเอาไว้ และความดีนั้นก็จะไปเผาบาปกรรมที่คิดจะทำ ไม่ใช่เป็นการชดใช้กรรม ทุกคนต้องมีตบะ ตบะในทุกคนก็คืออะไรในคนทำงานนะท่าน ในคนมีเจ้าตำแหน่ง ต้องมีตบะ นะ ต้องมีตบะ อย่าหลง หลงคำชมลมจะพองภายในต้องมีตบะ อย่าหลง มันมาแค่หู มันมาชูที่ป้าย มาแค่หูดูที่ป้ายมาแค่หูดูที่ป้าย หลงเขากราบไหว้เท้าจะไม่ติดดินเขาต้อนรับ เขาเฮฮาเขากะเกณฑ์กันมาเขาจ้างกันมา ไม่ใช่เรื่องจริงท่าน หลงใหญ่หลงยศจะกดขี่เขาไปสิ้นขาดตบะ คือเอาโทสะไปกดขี่เขาขาดตบะ ขาดอะไรฮะทศพลิธรรมข้อหนึ่งก็คืออักโกธะต้องไม่โกรธ จะไปกดขี่ใครบางทีการกดขี่เป็นการล้างแค้นบางทีการกดขี่เป็นการเอาเป็นแฟนบางทีการกดขี่เป็นการเอาผลประโยชน์จากเขา ที่เป็นที่การกดขี่เป็นการถูกขอร้องมาโดยสายตระกูลโดยเพื่อนฝูง หลงอยากมีทรัพย์สินจะโกงกินเงินทองบางคนก็ขาดตบะหลงอยากมีทรัพย์สิน สิ่งที่มีต้องบอกที่ที่มันมาให้ได้ มีไปทำไม เพื่อลูกเพื่อเต้ามันลูกมันต้องอีกนานเขา เราให้เราให้โอกาสมันยี่สิบสามปีแล้วถ้ามันยังหากินไม่ได้ก็เลิกเป็นลูกเถอะท่าน ไม่ต้องไปโกงให้มันหรอก เออเราสร้างบ้านไม่ต้องไปใหญ่โตอะไรนักหนาแล้ว ไว้รอขยายบ้านกันแล้วกัน หลงกามจะเดินสู่ความเมามัวถ้าหลงการสะสมวัตถุบริโภค หรือเพศสัมพันธ์ก็จะเดินสู่ความเมามัวขาดตบะเหมือนกัน ก็เสียคนเหมือนกัน หลงคบคนชั่วจะพาตัวให้หม่นหมองบางทีเป็นข้าราชการแต่ไปคบคนชั่ว มันก็หม่นหมองในชีวิตราชการมันก็ต้องถ่ายรูปถ่ายรูปไปกินไปถ่ายรูปไปกิน หลงลืมตนจะทำให้คนเมินไม่อยากมองลืมไปว่าเราเป็นใคร มันต้องมีเครื่องเตือนสติอาตมาบอกเสมอว่าเพลง ที่เราฟังตั้งแต่เด็กเตือนสติอาตมาเสมอว่าเราเป็นใคร อย่าลืมตัว ใส่รองเท้า ฟองน้ำ ออกงานใหญ่ๆเตือนเราว่าเราเป็นใครมีคนใครถามอาตมาพูดเสมอ คนก็ถามว่าทำไมใส่รองเท้าแตะ ตราช้างดาวบอกอ๋อเป็นรองเท้าในฝันและกันฉันลืมตัว เราต้องไม่ลืมตัว ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราขาดตบะชนิดนี้มันก็ไม่ดี วิธีการคือจงไตร่ตรองตัดความหลงลบบังเกิดต้องมีตบะลงไตร่ตรองโดยให้มันเสียดแทงใจ แล้วเราก็กำจัดออกมันไปนี่เป็นตบะในตัวเราที่เราจะไม่ทำอย่างนั้น